ป๊าป๊าไปไหนอ่ะป๊าไปไหนลูก โอ้ป๊าป๊าลูกไปไหนอ่ะป๊าป๊าไปร้านเหรอลูก ป๊าป๊าไปร้านโต้ลมเหรอคะใช่ไหมคะ
โอ้จ้า
ฮัลโหลเชฟเอียน
ถ้าปลาตกลงบนพื้นเรา มึงห้ามลงเลยนะวิดีโอเนี้ย
ลง
มีเลือดอยู่เลยนะคะ
โอ้ยกินได้แน่นอน ต้องล้างมือก่อนเพื่อความสะอาด
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเช็ดให้แห้งด้วยนะ
เช็ดกับเสื้อผ้า
เนี่ย
ได้กินได้ไม่มีแบคทีเรียแน่นอนมั่นใจ เพราะว่าเกลือกัดมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เฮ้ยอะไรคะ
พังหรือปังคะ
อืม
นี่เชฟอะไรคะ
ดู
เดี๋ยวฉันจะไม่ตัดท้องเลย
เออทำไมกูต้องตัดท้องมันก่อนดิวะ
เออ
นั่นเห็นไหม
โอ้เลิศ
แมวเขาไงไม่ได้
เอาเดี๋ยวกูจะ
หาไม่เจอ
ร้านนู้นมี
พวกมึงถ้าเป็นโควิดก็ติดเองกันหมดเลยนะกูบอกเลย
ร้านหมอน้ำ
กูวัคซีนครบแล้วเดิน
จริงไหม
ข้างร้านเที่ยวข้างบ้านเที่ยว
เอามึง
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะ
ร้านในปาก
กินเอาไว้นะ
อร่อย
ไม่ได้ที่ค่ะ นี่จากร้านซูชิแชมเปี้ยนหรอ
อ๋อไม่ได้เชฟเอียนมาเองเลย
เชฟเอียนนะเว้ย
อยากได้มั้งอ่ะเดิน
เพื่อนอยากได้อะไร
นี่มันจะกินไอ้นู่นอ๋อนี่ละลายในปากน้องกูต้องชอบแน่เลย
เป็นไง
นั่นแหละที่ท้อง
โอ้มาก
ฉันแหละฉันเศร้าอยู่
เว้นดีกว่าวันนี้
ไม่ดึกวันนี้ไม่ดึก
เริ่มสวยแล้วนะคะ
เกลียดจัง เออสวยแล้วงั้นก็ไปขายต่อเดินเซ็ตนั้น
ได้เพื่อนสักหน่อยดูสินี่สู้ราคา
250
แพ้กูอีกแล้ว
เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
เปิดร้านกูจะไม่จ้างมึง
ทำไมอ่ะเชี่ยชิ้นใหญ่ไปเหรอเอาบางกว่านี้เหรอบางกว่านี้ก็
คุณเหนื่อย
ขูดกับช้อนก็ได้กูกินด้วยแหละเต้นกินทุเรศก็ได้ไปแล้ว ขูดกับช้อนกูก็กิน
ไม่ได้สมา
ไม่ใช่เลยหรอกอัพไม่ได้สักนานนะ เห็นถูกไปแล้วมึง
ได้เพื่อน
อะไรวะ
JJ 002834 น้องบ้าป่ะ
JJ เนี่ยเหรอ KVD เนี่ยหรอแล้วก็ password คืออะไรคะ password คืออะไร
เจเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ J ใหญ่ J ใหญ่แล้วก็002834
อืม